สวัสดีครับ ผมแบงค์ Uncle Bank นะครับ มาแล้วกับรีวิวแป้งม่วงของ NARS ตลับนี้นะครับ ถ้าอยากจะรู้ว่าทาขึ้นมาบนผิวแล้วเป็นยังไง รวมไปถึงเปรียบเทียบกับสีอื่นๆแล้วเนี่ยมันแตกต่างกันมากแค่ไหน ก็เชิญรับชมต่อไปได้เลยครับ
Uncle Bank ขา
ก่อนอื่นนะครับสำหรับใครที่ชอบแต่งหน้าสายธรรมชาติแล้วก็ชอบดูรีวิวชัดๆแบบ โฟร์ เค ก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง Uncle Bank ของผมด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้ผมทำคอนเทนต์ต่อไปมากเลยนะ แป้งตลับนี้นะครับเป็นแป้งสีใหม่ล่าสุดของ NARS ที่ออกมาเลยนะ มาเรามาดูกันนะครับว่าข้อมูลเขาเป็นยังไงนะครับเขาก็มาในหน้าตาที่เหมือนกันนั่นแหละครับแล้วก็มาในปริมาณเท่ากันเลยก็คือ สิบ กรัมมาในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทครับมันจะงงนิดนึงนะครับตรงที่ว่าที่เขาขึ้นเอาไว้ในเว็บเนี่ยเวลาไปซื้อมาเนี่ยเขาจะขึ้นว่าเป็นแป้งสี lavender แต่จริงๆแล้วเนี่ยหลัง packaging เขาเขียนว่าเป็นชื่อสีว่า Interstella นะครับเป็นสีที่หน้าตาแบบนี้เลย สีของแป้งรุ่นนี้นะครับจะผสมไปด้วยสีม่วง สีฟ้าแล้วก็สีออกชมพู coral นะครับแป้งรุ่นนี้นะครับจะเหมือนกับแป้งสีพิเศษของ NARS ก็คือว่าเขาจะไม่ให้พัฟมานะครับรุ่นที่ให้พัฟมาจะเป็นรุ่น original ที่ไม่มีสีแบบลายบนแป้งนะครับสีนี้เนี่ยจะแตกต่างกับสีอื่นตรงที่ว่าสีนี้นะครับจะมีความ cool tone อย่างที่เขาขึ้นชื่อเล่นว่าเป็นแป้งม่วงนะครับเนื้อแป้งเนื้อ texture อะไรอย่างนี้เนี่ยเหมือนกับตัวอื่นๆเลยคือมันจะมีความแบบเนี้ย แห้งๆเหมือนกันนะครับ เป็นผุยผงพอๆกันเลยนะ พอสวอชขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าผิวเนี่ยจะมีความเล่นแสงนะครับ แล้วก็จะมีประกายความ cool tone ขึ้นมานิดนึงนะ แต่มันจะไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นนะ มันต้องแบบลงหนาๆนิดนึงมันถึงจะเริ่มเห็นความเป็นสีม่วงนะครับ ซึ่งปกติเวลาเราลงแป้งตัวนี้บนผิวเนี่ยไม่แนะนำให้ลงหนาๆนะครับ ลงบางๆพอ ตัวนี้เนี่ยเหมือนกับแป้งสีอื่นของเขานะครับ คือถ้าเกิดเราลงหนาเนี่ยมันจะทำให้ผิวเนี่ยดูขาวขึ้นได้ ตามเทคโนโลยี Light Reflecting ที่แป้ง NARS เขาขึ้นชื่อนะครับ ทีนี้อาจจะสงสัยว่าลงบนผิวแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวผมมาลงให้ดูนะครับ ผมแนะนำว่าแป้งตัวนี้เนี่ยเหมาะกับการลงด้วยแปรงที่สุดนะครับ ถ้าเกิดลงด้วยพัฟเนี่ยมันอาจจะรู้สึกไม่สวยเท่านะจากที่ใช้มานะครับ วันนี้ถ้าเกิดสมมติสังเกตดีๆเนี่ยผิวของผมสองข้างมันจะเป็นคนละสีนะครับ ให้ดูกันเลยว่าแตกต่างกันยังไงนะครับ ข้างนี้เนี่ยจะเป็นสีที่ผมลงสีผิวปกตินะครับ ส่วนข้างนี้นะครับผมลงรองพื้นที่มีความเหลืองนิดนึงนะครับ ก็จะได้ดูว่าแป้งตัวนี้เนี่ยมันจะให้เอฟเฟกต์ยังไงกับการลงบนผิวที่มีสองสีที่แตกต่างกันไปครับ วันนี้ผมมาใช้กับแปรงที่เป็นแปรงขนสัตว์แบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นแปรงที่สะอาดไม่มีสีอะไรนะครับ ขอเริ่มจากฝั่งซ้ายที่เป็นสีปกติก่อนนะครับ ผมก็จะลงแป้ง ขึ้นมาอย่างนี้ จะสังเกตเห็นได้ว่าผิวมันก็จะขาวผ่องขึ้นมานะครับ ต่อมาเป็นข้างนี้นะครับ ข้างนี้ที่ผิวเหลือง เห็นความแตกต่างของผิวจาก before กับ after หรือเปล่าครับ เออลองย้อนไปดูตอนก่อนหน้านี้ก็ได้นะ แต่จากที่ผมสังเกตดูนะครับ ข้างที่เป็นสีผิวปกติเนี่ย ผิวมันก็จะผ่องขึ้นใช่ไหมครับ ส่วนข้างที่มันมีความเหลืองเนี่ย มันก็ดู bright ขึ้น เหลืองน้อยลงนะสำหรับแป้งตัวนี้ครับ แล้วก็เหมือนกับตัวแป้ง Light Reflecting ตัวอื่นของ NARS เลยนะครับ คือพอจับไปแล้วเนี่ย มัน matte นะครับ แต่ว่าเขาเนี่ยก็จะมีความเล่นแสงแบบ นี้อยู่นะ ส่วนใครที่อยากได้ความกระจ่างใสไปยิ่งกว่านี้อีกนะครับ แนะนำว่าให้ลองทับเพิ่มไปบริเวณที่เป็นจุดไฮไลท์นะมันก็จะได้ความพุ่งมากขึ้น พอซูมเอาออกมานะครับ ก็จะไปได้ผิวแบบนี้นะครับ ผิวจากที่ตอนแรกมันอาจจะดู glow เพราะเปียกเนี่ย มันก็ดู matte มากขึ้นนะครับ คุณสมบัติเหมือนตัวอื่นๆเลยนะครับ ก็คือว่าเขาลงไปแล้วเนี่ยมันจะช่วยเบลอผิวได้นะครับ ทีนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าไอ้เจ้าแป้งสีม่วงตัวนี้เนี่ยมันแตกต่างกับแป้งสีอื่นๆของเขายังไงนะครับ ผมแต่บังเอิญว่ามีทุกสีเลยนะครับ ก็จะมา swatch ให้ดูเปรียบเทียบกันเลย ความแตกต่างของเขาว่าเวลา swatch ออกมาผมต้อง swatch ออกมาค่อนข้างหนานิดนึงนะครับถึงจะเห็นความแตกต่าง สุดท้ายแล้วมันคือแป้งนะครับ มันไม่ใช่เป็นแบบไฮไลท์ จากที่ swatch ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เห็นความต่างกันแบบแทบจะเป็น photo hunt เลยนะครับ แต่มันก็มีความต่างอยู่นะ ต้องแบบจับผิดสุดๆเลยนะครับ ตัว original เนี่ยมันจะเหมือนกับเป็นสี translucent เป็นเหมือนกับสีเงินเงินสีขาวนะ แล้วก็ติดเหลืองนิดนึงนะครับ ส่วนสี Moon Wave ที่ออกมานะครับ ก็จะมีความ cool ขึ้นมาหน่อยนะ จะมีความ bright กว่าสีเอ่อ original นะครับ สี Stardust นะครับ จะแตกต่างกับสีทั้งสองสีก่อนในนี้ชัดเจนตรงที่ว่ามันมีความเหลืองกว่าอีกสองสี ส่วนสีน้องแป้งม่วงเนี่ยต้องลงย้ำๆชัดๆเลยถึงจะเห็นชัดแบบนี้นะครับ ว่าเขาแตกต่างขึ้นมาเหมือนกันนะ มันมีความ cool tone โดดขึ้นมาเลย มันมีความเจือติ่งความสีม่วงขึ้นมาในเนื้อแป้งเนี่ยเวลาสวอชหนาๆนะครับ มันจะเห็นโดดออกมานะ แต่เวลาลงแป้งบนหน้าจริงๆแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นม่วงเยอะขนาดนั้นนะฮะ พูดถึงความรู้สึกหลังการใช้หน่อยแล้วกันนะครับ ผมรู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยถามว่ามันจำเป็นที่จะต้องมีขนาดนั้นไหมสำหรับเราแล้วเนี่ยมันว้าวุ่นไง แต่เหตุผลที่ผมตัดสินใจซื้อตัวนี้มาเนี่ยเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่มี undertone neutral นะครับ แล้วบางครั้งเวลาให้เราซื้อพวก cushion หรือว่ารองพื้นบางยี่ห้อมาเนี่ย มันมีติ่งความเหลืองมานะครับ ซึ่งเวลาลงไปบนผิวของผมแล้วเนี่ย มันจะดูโดดออกมาเลยว่ามันเหลือง ดังนั้นนะครับ ไอ้เจ้าแป้งม่วงตัวนี้เนี่ยมันก็พอลงไปแล้วเนี่ยมันก็จะไปช่วย cancel สีเหลืองทำให้ผิวเนี่ยมันดู bright ขึ้นมานิดนึงนะครับ สังเกตจากไอ้ฝั่งนี้ที่ผมตอนแรกเนี่ยมันดูเหลืองกว่านี้ พอลงแป้งตัวนี้ไปแล้วเนี่ยมันก็จะเหมือนกับช่วย drop แล้วก็ช่วยให้มันดู bright ดูผ่องมากยิ่งขึ้นนะครับ ลดความเหลืองของบนสีผิวไปได้ระดับหนึ่งเหมือนกัน แต่อาจจะไม่ได้แบบ cancel out ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่มันดีกว่าตอนที่ไม่ได้ใช้สีม่วงลงไปนะฮะ ดังนั้นนะครับ ใครที่มีผิวสีเหลืองแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะให้มันมีความ bright ผ่องขึ้นเนี่ย ตัวนี้เนี่ยก็น่าจะตอบโจทย์ครับ มันน่าจะใช้ได้ดีกว่าตัวแป้งสีอื่นๆ ที่เขาออกมาก่อนหน้านี้นะ รวมถึงตัว original นะ อืม อันนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งหลักๆเลย แล้วก็ใครที่ชอบความ bright นะครับ ผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะ ถูกใจเพราะว่ามันน่าจะเป็นตัวที่ทำให้ผิว bright ที่สุดในบรรดาทั้งหมดสี่สี คือพอเราลงไปแล้วเนี่ย ถ้าลงหนักมือมันจะวอกนิดนึงได้นะครับ ถ้าถ้าย้ำหนักๆ สีม่วงอันนี้นะครับ ก็จะมีข้อควรระวังเหมือนกับสีอื่นๆเลยก็คือว่าเราไม่ควรที่จะทาหนาเกินไปนะครับ เพราะว่าถ้าเราทาหนาไปแล้วเนี่ย สีอื่นๆเนี่ยมันจะดูขาวลอย สีนี้ก็ดูขาวลอยนะครับ เพิ่มเติมคืออาจจะเทาได้ ถ้า undertone ของคุณนะมันเป็นสีที่ค่อนข้างเข้ม หรือผมก็เลยคิดว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะเหมาะกับคนที่มีผิวที่ขาวหน่อย แล้วก็เป็นคนที่อยากจะได้ความ bright รวมไปถึงคนที่อยากจะ cancel ความเหลืองบนผิวนะ เอาเป็นว่าลองคิดดูแล้วกันนะครับ รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยสีนี้ยังหาซื้อได้อยู่ครับเป็น limited edition นะครับ ใครเล็งอยู่รีบซื้อเลยนะครับ แต่ผมจะแปะพิกัดเอาไว้ใต้คลิปนี้ แต่ถ้าเกิดว่าซื้อไม่ทันน่ะ ตัว original เขาก็ใช้ได้ไม่แย่นะครับ สี Moonwave กับ Stardust เนี่ยน่าจะหาซื้อไม่ได้แล้ว แต่ว่าบางทีเขาอาจจะกลับมายังไงใครเล็งอยู่นะก็ลองไปถามที่เคาน์เตอร์ NARS ดูก็ได้นะครับ เพราะบางที่อาจจะยังมีอยู่นะ โอเค น่าจะประมาณนี้นะ ผมว่าผมน่าจะพูดครบทุกอย่างแล้วนะครับ ผมก็หวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์นะครับ แล้วก็ช่วยเพื่อนๆประกอบการตัดสินใจสำหรับใครที่กำลังสนใจแป้งสีม่วงของ NARS ตัวนี้อยู่นะ ถ้าใครมีคำถามอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ลงมาใต้คลิปนี้ได้ รวมไปถึงใครอยากจะ request content อะไรก็พิมพ์ลงมาได้เหมือนกันนะครับ อะไรที่เข้าตาผมนะครับ ผมก็จะมาทำเป็นคอนเทนต์ในอนาคตนะ อย่าลืมนะใครอยากจะช็อปพิกัดอยู่ข้างล่างนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ ถ้าอยากจะเจอกันบ่อยมากขึ้นนะครับ ไปตามผมเพิ่มได้ที่เพจ Uncle Bank หรือที่ Instagram Hi Uncle Bank นะครับ โดยเฉพาะใน Instagram เนี่ยผมจะ active ในนั้นนะครับ มาพูดคุย say hello กันได้นะ เรามาดูกันว่าวิดีโอหน้านะครับผมจะพูดถึงเรื่องอะไร วันนี้ผมขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ชอบการดูรีวิวชัดๆแบบ โฟร์ เค เนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe ช่องของผมนะเป็นอะไรเนี่ย